เขาเกิดทันไหมลุงประหลัดตื้อ
ไม่เสือใหญ่ไปข้างเอียงข้างดูข้างๆดิ
โอ้แม่ใหญ่หลี
ท้องหกเดือนอ่ะ
ผมว่าจะคลอดแล้วลุงไม่ใช่หกหรอกจะคลอด
ผู้หญิงผู้ชายคะพี่เน่
อาม่ามาค่ะ ดันให้ดังไปเลยค่ะ โอ้บอกค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
แล้วหน่อยก็อยากกินของส้มแหละเดี๋ยวถามหา
ดันดันหนึ่งร้อย
คุณนะ
ดีนะคะอ่านว่าอะไรเนาะ
ยี่สิบกิโลเหรอ
เกินไปเกือบสิบยี่สิบโล
คุณทศเหรอคะพี่น้ำตาลมาค่ะแอดมาค่ะ
แทนท้องทอนแทนเมีย
นักกินจะกิโลนักเก้าละ
บริษัทนิดเดียว
ขึ้นแน่นอนป่าว่า
ย่านจะสร้างแล้ว
ป่านี่ขึ้นกิโลหนึ่ง
ไม่เกินไม่เกินเจ็ดสิบแปดกิโลหรอก
น้ำหนักป้ามันไม่ค่อยขึ้น
ลงเพราะตะวันแปดสิบ
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
ลุงไม่ใช่แปด
ขอบคุณสิบท่านนะคะ
ตาช่างใครมี
บ่มี
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ลุงต้องถือ
เขาไม่อยาก
เนี่ยเนี่ยสั่งบะขามนะเอามา
รู้
มันสิบห้าโล
ไม่อยากรู้
จะท้าน่ะมีมรดกเท่าไหร่
ไม่มีเลย
แตะโซ่
เรา
ลุง
กระท่าเขาเจ้าบ่ได้แล้วสัตว์
โอ้
พันล้าน
ลานลุงท้าวันนี้
กันค่ะ ขอบคุณค่ะคุณบัวเงินค่ะ สวัสดีครับคุณ
ว่าจะเปิดประเด็นป้าทำไมใส่ชุดคลุม เอาหาอีกแล้วหันกล่องนี้ก็
คุณบัวเงินนะคะ
เอาสองเถื่อแล้ว
ถามลุงที่ทำไมถึงใส่ชุดคลุม
เออลุงทำไมใส่ชุดคลุมมีข่าวดี ข่าวดี
นี่นะคะ
มีข่าวดีมาบอก
มาถามทำไมลุงจี
นี่นะครับผมเหตุผลที่ใส่อ๋อคุณได้ยินบอกคุณบอกว่า
นี่ต้องไปรีบรีบมัน
โอเคนะครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ขอบคุณค่ะคุณกะทิน้ำหอม
ไปแล้ว
แลน
ไปแล้ว
ลุง
นี่ทางนี้เดินมา
แกงปลาค่ะ มาทานด้วยกัน
นี่นะ
เรียกว่าไม่มีอะไรเลยเหมือนกับ
ไม่มีอาหารว่างมีแต่จานเปล่า
บ้านพอดี
แล้ว
ผมมาเดินเข้าบ้านปั๊บเลยนะครับ
ดีกว่าไม่มี
ตัวอันตราย
แล่นหันบ่
มองเห็นเราเดินเข้าบ้านเลย
เรายานเจ้าเลยล่ะ
อะไร
บอกไปแล้วเอากระทะมา
เราไม่ยอมนะครับ
ๆโอ้
เอาละสิ
เขาบอกว่าดีกว่าไม่มีคลิป อยากเห็นหน้า คุณวินแท้ อยากชมความสวยค่ะ
นั่งจุ่มได้แล้วยัง
สวัสดีครับคุณกะทิน้ำหอม ขอบคุณค่ะแอดนวลโอ้ คุณนวลสังสินชัยเนาะ
นี่นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นะคะ
สังสินชัยได้ปลาอะไรมาแกงคุณวินค่ะ แม่หมอค่ะ คนเก็บฟืนสวัสดีครับ คุณนวลสวัสดีเช่นกันค่ะ คุณนวลนวลส งสินชัยเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับแม่หมออินดี้
มีสองหนุ่ม
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามา
อินดี้บอกค่ะ
แล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มาแต่หัว
เอาเนาะ
ค่ำเนาะ
ขนไปหมดนี่นะไปกรุงเทพเนาะ ไปไลฟ์สด
สวัสดีครั
แตงโมเนาะ
บแม่หมออินดี้
แอนเนี่ยสิได้หลายก็
ไปไลฟ์สดอะไรนะลุง
ไม่บอกว่าสู้แอนเลยแหละ
ไปไลฟ์สดอะไร
เดี๋ยวเขาไลฟ์กันช่องละสี่ห้าพัน
ไลฟ์เรื่องอะไร
ชอบ
ไม่บางคนเป็นหมื่นเลย
ไม่แอนนี่ไปหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่หายใจอ่ะ
หายใจ
เออ
มันบ่เบิดบ่สนบ่หายใจ
มันบ่หายใจ
ขอบคุณค่ะอาม่านะคะ
บ่หายใจมัน
มันหายใจ
แม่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 
มันไม่ใช่ปลานะ
ไอ้นักข่าวมันก็สิเอาไม้ตีหัวเนาะ
อะไรคือเกือบแล้ว
ฮะ
คือแต่เป็นลูกจิ้มโอ้
เรื่องจริงไปเลยโอ้โห
ขอบคุณ
อันนี้พี่น้องยูทูบเบอร์
ขอบคุณนะคะ
ลุงจิมเขาบอกว่าถ้าเราไปไลฟ์งานแตงโมที่กรุงเทพรับรองคนดูเราอ่ะเป็นหมื่นแล้วก็
งั้นผมจะรอ
หายใจอ่ะเขาบอกเราหายใจนะหายใจทางปลา
ทางเหงือก
โอ้ยได้เหมือนเลย อันนี้ให้คลิปทุกคน
แต่ถ้าแต่ถ้าเอายาฮันนี่ไปนี่
ศูนย์บอก
เก้าหนึ่ง
ยานี่จะไปเนี่ยผมฝากโทรศัพท์หน่อยเด้อ
จะไปยังจะฝากโทรศัพท์ไปด้วยนี่
ถ้าใครไปก็ฝากไปด้วย
ครับจะไปเอาค่ารถให้ค่อย
เออยายเหน่งนี่ไปก็อ่านไม่ขึ้นหรอก สู้ไอแอนไม่ได้แล้ว
อะไรไม่ขึ้นเลยเนาะ
ต้องต้องเอาไอ้โจ้กกอกไปปราบ
งั้นเราตกรอบเลยไม่ได้ไป
นี่เรายอมทุ่มเทให้ทุกคนได้คลิป
ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ
ขอคอมเมนต์มาทางดีๆนะ
ก็
เดี๋ยวถ้าคอมเมนต์ไม่ดีสั่งลบคลิป
เห็นภาพนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับว่าเหมือนอะไร
เหมือนอะไรเนาะหายใจไม่ออก ขอบคุณนะคะ ใครก็นึกภาพไม่ออกเนาะ
คนที่ไปด้วยจ้ะ
ไม่คลิปนี้เขาให้เรา
ไหน คะ คุณนวล
หน้าบ้าน
คุณนวลสังสินชัยค่ะคุณละนวลเนาะ คุณเก็บฟืนแอดนวลยังไม่มาครับกำลังทำกับข้าวมั้งครับคุณอาม่า
เป็นนางชนีเป็นนางเป็นนาง
เก็บฟืน
อะไรเงี้ยได้หมดเลย
ดีครับคุณวินผมก็ชอบปลานิลอร่อยอ๋อค่ะ
ไม่ อย่าให้ เอฟ ซี เขาอันนี้อันนี้กัปตันกับช่างพงนะให้เป็นคนทำเด้อเขาให้เราทำเราก็เลยทำให้ดู
ทำเขาเรียกว่าอะไรครับ
หายใจทางเหงือก
หายใจทางเหนือเนาะ
อย่างไรก็ได้เป็นหมื่นหมื่น
กันเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ด้านด้านด้านหนึ่งร้อยค่ะ
มาอีกแล้วช่างพงไอตัวป่วนมันมาอีกแล้ว
โอ้ครับผม
ผมมันชื่อทุบโหนกเมียฝรั่งมันว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นมึงไปไกลๆ
พี่น้องนะ
ไป
ยูทูบเบอร์เราก็เมื่อกี้รวมตัวกันอยู่ตรงนี้
เราไปสอบถามยายฮันนี่ดีกว่ากัปตัน
ครับสอบถามว่าอะไรครับ
เออหลังจากที่ไป
ดันดันดัน
โรงพยาบาล
หนึ่งร้อยไลค์ค่ะ
เชื่อไหม
ขอบคุณ
ว่าพานี่ไปหาหมอมาไม่หาย
ว่าฮันนี่จะไปไหน
ขอบคุณทั้ง สิบสอง ท่านนะคะ เก้าสิบไลค์แล้วนะคะ
แพรเด้อดันห้าร้อยค่ะจ้าขอบคุณนะคะ ค่ะตอนนี้ก็พากันเปลี่ยนทิศทางไปกัน
จะบอก
วิ่งเข้าไปในบ้านเลย
บอกว่าดูดิ
คุณน้ำตาลคุณวาย R S N K นะคะ คุณบัวเงินสวัสดีค่ะ
ไม่ตอนตอนแรกอ่ะปากซีดอยู่
มาปากซีด
แต่กลับมาปุ๊บมันมีอะไรที่
โดนใจ
เรื่องลึกลับ
นะคะ
มีมีโดนใจด้วย
โดนใจ
เข้าไปกดไลค์
เพราะว่าเมื่อวานนี้มัน
ไปชมคลิปแม่
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
นะคะ
ไปถ่ายลุงพลได้สามนาที
คลิปย่าหนิงด้วยนะคะคลิปย่าหนิง
เหงื่อแตก
ชมนาชมนะคะ
ฝากช่องยาหนิงด้วยนะคะ
มันร้อนอาจจะใช่แล้วทีนี้มันมีอาการแบบปวดหัวแบบกระทันหันน่ะ
สามโล
ขึ้นเลย
ร้อยครับคุณวิน
เออ
โอ้นี่
หลบเข้าไปแล้วนะคะตอนนี้หลบเข้าไป
โอ้ปลานินบอกค่ะสามโลร้อย
ไปประกบอย่างไวเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วทีนี้เอ๊ะ
แม่เด้อ
มันไม่หาย
ถึงสาม
กินยาพารา
เย่เย่
ไม่หายทำใจก็ไม่หาย
ทุกคนเตรียมถ่ายคลิปยายจันหอม เขาจะออกมากินเค้กน้องเฟิร์ส
ไหนเอาแล้วมากินที่ไหน
กินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว
กินหมดแล้วบอก
ไหน
สรุปนอนทั้งคืน
มาแล้วมาแล้ว ทุกคนเตรียม
ตื่นเช้ามา
เตรียมตัว
ไอพี่แดงบอกว่าพี่แดงนั่งอยู่ตรงนั้นแม่บอกว่าไม่ซ้ำคำเลย
ใหญ่ ก็สามโลร้อย ก็สามโลร้อยทำให้พร้อมอ๋อ
เออไม่ซ้ำคำเลย
พอทำได้ก็หุงไปเลย
เขานึกว่าเราจับตรงนี้นะเขานึกว่าเราจับตรงนี้ทุกคน
เขาจะมาที่นี่บอก